สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากที่เราได้แชร์คลิปซุปเปอร์ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่า หาขี้เถ้าถ่านยากมาก หาไม่ค่อยได้เลย วันนี้ทางไร่รวยสุขก็เลยจะมาแชร์สูตรปุ๋ยอินทรีย์อีกสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีมีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญวัตถุดิบที่ใช้หาเองได้ง่ายมากๆ มีในครัวเรือนเราเองค่ะ นั่นก็คือ เปลือกไข่กับเปลือกกล้วยค่ะ ส่วนจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับทำยังไงนั้น ก่อนรับชม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่เพื่อนๆต้องเตรียมกันก่อนนะคะ หนึ่ง เปลือกไข่ปริมาณก็ประมาณ หนึ่ง กะละมังขนาดกลางค่ะ สอง เปลือกกล้วย ปริมาณประมาณ สิบห้า กิโลกรัม เป็นพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ สาม ผงชูรส และ สี่ เกลือ วิธีทำขั้นตอนแรก สับหั่นกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะในเปลือกกล้วยนั้นเป็นที่รู้กันดีว่าอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเป็นหนึ่งในธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากใบ หากใช้ในผักกินใบ จะทำให้ใบกรอบสีเขียวสวย น่ารับประทาน หากใช้ในไม้ผลก็จะได้ผลที่มีรสชาติหวานตามธรรมชาติค่ะ ส่วนธาตุฟอสฟอรัสที่มีสูงมากในเปลือกกล้วยนั้น ช่วยเรื่องของการออกดอกและติดผลค่ะ และยังทำให้ไม้ดอกไม้ประดับออกดอกสวย สีสันงดงามมากอีกด้วยนะคะ สับหั่นเปลือกกล้วยเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง บีบขย้ำตำหรือทุบเปลือกไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ อย่างที่เราทำให้ดูเลยค่ะ ในเปลือกไข่จะมีสารอาหารอยู่เช่นเดียวกันกับเปลือกกล้วย แต่จะมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นมามากกว่าดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำมะถัน ในเปลือกไข่จะมีกำมะถันอ่อนๆ ที่มีฤทธิ์ช่วยในการขับไล่แมลงบางชนิดได้ค่ะ สอง แคลเซียม ซึ่งแคลเซียมเนี้ยจะมีประโยชน์มากค่ะ ช่วยให้ลำต้นแข็งแรง ไม่หักโค่นล้มง่ายเหมาะสำหรับผักสวนครัวที่มีลำต้นเล็ก แต่พุ่มหนาดก หรือไม้ผลที่ออกผลเยอะ ทำให้ลำต้นต้องแบกรับน้ำหนักเยอะ เสี่ยงต่อการหักโค่นนั่นเองค่ะ ทุบเปลือกไข่เสร็จแล้วออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เทลงไปผสมได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สาม ใส่ผงชูรส หนึ่งทัพพี หรือประมาณ หกสิบ กรัมค่ะ จากนั้นใส่เกลือครึ่งทัพพี หรือประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน ประโยชน์ของผงชูรส ผงชูรสเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง เป็นองค์ประกอบของโปรตีนทุกชนิด ผงชูรสเมื่อละลายน้ำจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโนที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เพราะจะไปช่วยกระตุ้นการออกดอก และทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกด้วย ส่วนประโยชน์ของเกลือนั้น โดยเฉพาะขี้แดดนาเกลือ นับเป็นอีกหนึ่งธาตุอาหารที่จะช่วยเพิ่มรสชาติผักผลไม้ของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ แถมยังช่วยกระตุ้นการลำเลียงแป้งและน้ำตาลเอาไปเก็บไว้ในผลไม้ เพราะเกลือมีสารอาหารที่เรียกว่าโซเดียม จะช่วยให้ไม้ผลมีลูกดก และมีรสชาติที่ดีขึ้นมากๆนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูวิธีใช้กันนะคะ วิธีใช้ให้นำไปโรยรอบๆบริเวณโคลนต้นไม้ แล้วรดน้ำตามให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณ เจ็ด วันจะเกิดการย่อยสลายซึมลงสู่ดิน สารอาหารจากเปลือกกล้วยและเปลือกไข่ก็จะเป็นอาหารชั้นดีในดิน ให้พืชได้นำไปใช้งาน ช่วยเพิ่มแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และสารอาหารจำเป็นต่างๆ ช่วยให้พืชผักผลไม้แข็งแรง เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ไร่รวยสุขจะให้สูตรน้ำหมักเปลือกกล้วยไปด้วยเลยนะคะ เผื่อดินที่สวนใครมีปัญหาทำให้พืชไม่สามารถดูดใช้ธาตุอาหารทางดินได้ จะได้ให้เสริมทางใบได้เลยค่ะ วิธีทำน้ำหมักเปลือกกล้วย ให้เพื่อนๆนำเปลือกกล้วยประมาณ สองถึงสาม หวี มาขูดเอาเนื้อเยื่อบริเวณเปลือกออก จะได้เป็นขุยที่ติดตรงเปลือกออกมาตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ หรือถ้าใครขี้เกียจก็สับหั่นไปเลยไม่ต้องขูดก็ได้นะคะ แต่มันจะได้ผลช้ากว่าเท่านั้นเอง จากนั้นก็สับหั่นเปลือกที่เหลือให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำทั้งสองส่วนนี้ใส่ลงไปในขวดโหล หมักรวมกันไว้ในน้ำเปล่าปริมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ วิธีการนี้จะช่วยให้จุลินทรีย์ย่อยสลายเปลือกกล้วยให้ใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ พอครบ เจ็ด วันให้สังเกตว่าสีน้ำที่หมักไว้เปลี่ยนไปออกเป็นสีขุ่นๆออกน้ำตาล เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ วิธีใช้ที่สวนเราจะนำทั้งหมดในขวดโหลนี้ไปผสมกับน้ำ ห้า ลิตร แล้วนำไปรดรอบๆบริเวณโคนต้นไม้เลยค่ะ รดสัปดาห์ละครั้ง จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืช ช่วยบำรุงต้นไม้ได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าท่านทำในปริมาณที่เยอะมาก ก็ให้กรองเอาแต่น้ำไว้ใช้ ส่วนกากเปลือกกล้วยที่เหลือก็นำกลับไปใส่รอบๆบริเวณโคนต้นไม้ กลับไปเป็นปุ๋ยอีกต่อหนึ่งได้ค่ะ เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด เพื่อนๆควรใช้ทั้งสองวิธีนี้ควบคู่กันไป โดยโรยปุ๋ยเปลือกกล้วยเปลือกไข่ไว้รอบๆบริเวณโคนต้นไม้ แล้วใช้น้ำหมักเปลือกกล้วยลดไปพร้อมๆกัน จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารต่างๆในดิน ให้พืชได้เป็นอย่างมากเลยนั่นเองค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กด Super Thanks ในช่อง YouTube หรือจะกดส่งดาวในเพจ Facebook ส่งมาให้เราเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ